สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและในคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นการฉีดยาครั้งที่สองนะครับของสำหรับผักใหม่นะครับ ครับและผมเองก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ จะแนะนำให้กับผู้ติดตามของผมนะครับ ที่ นำพันธุ์ผักบุ้งของผมไปปลูก หรือบางคนก็ไม่ได้ใช้ท่อนพันธุ์ของผม อันนั้นไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า เราแลกเปลี่ยนความรู้กันก็แล้วกันนะครับ ครับผมเองนะครับมีประสบการณ์ตรงนะครับ จากเรื่องผักบุ้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้วผมจะเล่าคร่าวๆแบบนี้นะครับ ผมตัดมีดแรกไปแล้วนะครับ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมผักของเรานั้นไม่ค่อยออกยอดเท่าไหร่ ธรรมดาแล้วผักใหม่ๆนั้นเขาจะออกยอดได้ง่าย ซึ่ง ผมก็ตัดมีดหนึ่งไปก็ปกติฉีดยาใส่ปุ๋ยปกติ แต่ว่าเรายังไม่เคยใส่ยาตัวที่ว่านี้ ก็สงสัยอยู่ว่าทำไม ตั้งแต่ทำผักบุ้งมา ผักบุ้งไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ว่า เว้นถึงสองอาทิตย์ ผักบุ้งยังไม่ออกยอดเท่าไหร่เลย ก็เลยได้นำยอดผักบุ้งนะครับ ไปถาม นักวิชาการ ซึ่งเขามีความรู้ นะครับ ว่าผักบุ้งเป็นอะไร ซึ่งโดยปกติแล้วผักบุ้งใหม่ๆ เขาจะออกยอดได้ไวนะครับ ห้าวันก็สามารถตัดได้ แต่มีดหนึ่งกับมีดสอง นั้นห่างกัน สอง สองอาทิตย์นะครับ ผักบุ้งก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจลอง ไปปรึกษาเขาดูนะครับ ก็สรุปได้ว่า ผักบุ้งของผมเป็นใบแก้ว ฟังดีๆนะครับ เป็นใบแก้ว เป็นใบแก้วนี้ก็คงจะเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียด ซึ่งมันจะเกิดกับผักบุ้งใหม่ๆนะครับ ผักบุ้งที่เราปลูกไปลักษณะที่การเป็นใบแก้วก็คือ ยอดอาจจะออกเหลืองซีดๆแล้วใบแข็งกระด้าง ซึ่งไม่ไม่เหมือนกับการผักบุ้งโดนกามานะครับ ผักบุ้งนี้ที่เป็นใบแก้วเขาจะเป็นยอดเหลืองซีดๆนะครับ แล้วก็ยอดกระด้างกระด้าง ผมเคยลองสังเกตดูว่าผักนั้น แทบจะไม่เลื้อยเลยในวันวันหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วผักบุ้ง สมบูรณ์ดีวันหนึ่งเขาจะต้องเลื้อยเป็นข้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับก็สรุปได้ว่าผักบุ้งของผมเป็นใบแก้ว เขาก็แนะนำให้ผมไปซื้อซิงค์นะครับ ก็ตระกูลซิงค์นั่นก็คือที่มีส่วนผสมของสังกะสีแมงกานีสอะไรพวกนี้นะครับ ครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจผมจะส่งรูปให้ดู ถ้าใครมีปัญหาเรื่องผักบุ้งไม่ออกยอดนะครับ หรือออกยอดแต่ว่าไม่ยอมเลื้อย ยอดตั้งๆแข็งๆอยู่แบบนั้นนะครับ ก็ ผักบุ้งเป็นใบแก้วครับ และรุ่นนี้ก็เหมือนกันรุ่นที่เจ๊ฉีดอยู่นี้ ผมมาสังเกตจากรุ่นที่แล้ว อาจจะเป็นมากไม่เท่ากับรุ่นที่แล้ว แต่ก็เป็นนะครับ ก็เป็นใบแก้วนะครับ ผมจึงใช้ซิงค์มาฉีดครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูผักบุ้ง ที่เราฉีดยาครั้งที่สองและผักบุ้งรุ่นนี้ก็ไม่ใช่เป็นผักบุ้งปัจจุบันนะครับผักบุ้งบ่อนี้เราย่ำหรือรื้อทิ้งไปแล้ว แต่ผักบุ้งที่ผมฉีดยาอยู่นี้นะครับก็ประกอบ เกี่ยวเนื่องจากคลิปเมื่อวานที่ผมลงคลิปไปว่าผักบุ้งที่เป็นใบแก้ว นี้แล้วก็ผักบุ้งรุ่นนี้เลยครับที่ผ่านการตัดมีดแรกไปแล้วนะครับและก็ฉีดยาใส่ปุ๋ยตามปกตินะครับแต่ว่าไม่ได้ฉีดฮอร์โมนที่แก้รักษาใบแก้วนะครับครับก็หลังจากที่ตัดมีดแรกเสร็จแล้วผมก็ทิ้งไว้นะครับก็คาดว่า ในหนึ่งอาทิตย์ก็จะกลับมาตัดแต่ความจริงไม่ใช่ครับ นี่เลยผักบุ้งชุดนี้เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ด้วยนะครับครับก็ ผมก็เฝ้ารอดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมผักบุ้งรุ่นนี้ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วยังมียอดออกมาสั้นนิดเดียวนะครับก็ทิ้งปล่อยไว้ปล่อยทิ้งไว้เรื่อยๆครับเพราะผมเองก็จริงๆไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโรคใบแก้วเป็นอย่างไรและ ผักบุ้งของเรานั้นได้เป็นใบแก้วนะครับครับผมก็ทิ้งไว้จนครบสองอาทิตย์นะครับถึงกำหนดตัด นะครับผมก็มาตัดนะครับสรุปว่าตัดได้ไม่กี่ถุงนะครับแถวหนึ่งได้ไม่กี่ถุงเพราะว่าผักบุ้งไม่ออกผักบุ้งก็ยอด ยอดสั้นๆอยู่แบบนั้นนะครับ สีของยอดผักบุ้งจะเป็นสีเหลืองซีดๆนะครับ สีเหลืองซีดๆเทาๆนะครับแล้วก็ ปลายยอดกระด้างกระด้างใบก็ไม่คลี่นะครับครับหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะครับผมก็สงสงสัยเพราะว่าผมจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ ครับผมก็ได้เด็ดยอดนะครับเด็ดยอดของผักบุ้งไปให้ คนที่เขารู้นะครับให้เขารู้มาให้ดูนะครับ ซึ่งผมก็ได้ถึง ทางสว่างนะครับ ก็เขาก็บอกว่านี่ผักบุ้งของเรานั้นเป็นใบแก้วนะครับไม่มีทางที่จะยอดเลื้อยหรือเลื้อยก็ ช้ามากนะครับก็ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าผักบุ้งบ่อนี้ทิ้งไว้สองอาทิตย์ หลังจากตัดมีดแรกแล้วนะครับฝ่าจะมาตัดมีดสองก็เวลาผ่านไปสองอาทิตย์ถึงจะได้ตัดเก็บเพื่อนๆลองสังเกตกันดีๆนะครับที่ปลายใบอาจจะดูไม่ชัดเหมือนกับเรามองด้วยตาเปล่า นะครับมองผ่านจอโทรศัพท์มือถืออาจจะไม่ไม่ชัดเหมือนกับที่เรามองด้วยตาเปล่านะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นใบเหลืองซีดๆนะครับเทาๆแล้วก็กระด้างกระด้างใบไม่คลี่นะครับความจริงเขาไม่ได้เป็นโรคแมลงนะครับถ้าเป็นโรคแมลงเรา คนมีความรู้น้อยอย่างผมก็อาจจะพอมองออกได้ แต่ ในคลิปนะครับ หรือผักบุ้งชุดนี้เขาได้เป็นใบแก้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นทุกดอกทุกยอดนะครับ ก็เป็นบางยอด แต่ส่วนมากเกินครึ่งเขาเป็นใบแก้วครับ จะทำให้ผักบุ้งไม่เลื้อยไม่ออกยอดนะครับ แล้วยอดก็จะตันๆอยู่แบบนั้นนะครับ ก็สรุปได้ว่าเราก็เสียไปเสียเวลาไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ แทนที่จะตัดได้ถึงมีดสามเราก็ตัดได้มีดสองแค่นิดเดียวด้วยนะครับ ได้ไม่เยอะด้วยได้ไม่กี่ถุงนะครับ ครับผมก็ขอนำคลิปนี้ย้อนกลับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เพื่อจะเป็นความรู้บ้างเล็ก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาชม การส่งผักบุ้งขึ้นรถนะครับ ครับรถคันนี้ก็จะเป็นรถที่คนซื้อเขาซื้อมาใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีคอก อันนั้นไม่ใช่ประเด็นครับ เรา จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ก็จะปล่อยให้เจ๊และน้องพลอยใสและน้องนายนะครับ ส่งผักบุ้งขึ้นรถไป ส่วนตัวผมเองนั้นก็จะมาพูดคุยเรื่อง ที่ผมพูดค้างไว้เมื่อเช้านี้นะครับ ที่เกี่ยวกับการฉีดยานะครับครับ ผมเองนั้นนะครับก็เท่าที่ปลูกผักบุ้งมาผมเองก็เจอมาสองครั้งแล้วนะครับ นั่นก็คือ ผักบุ้งเป็นใบแก้วนะครับ ที่ปลายใบ เป็น ปลายยอดนะครับ ปลายยอด จะเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับ สีกระด้างกระด้างนะครับ ซึ่ง ความจริงแล้วเขาไม่ได้โดนยานะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่าไปโดนยาตระกูล ฆ่าหญ้าใบแคบมาหรืออะไรต่างๆแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ ความจริงแล้วเขาเป็นโรคใบแก้วนะครับ เพราะว่าผมเองได้ไปสอบถามผู้รู้มานะครับ ก็ให้คำแนะนำผม คือผมจะขอเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ ผักบุ้งรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ตัดมีดแรกไปตามปกตินะครับ และหลังจากที่ตัดมีดแรกแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย ฉีดยาไปตามปกตินะครับ ก็รอวัน ว่าอีกอาทิตย์หน้าเราก็จะมา ตัดเก็บมีดที่สองกัน ซึ่งความจริงไม่ใช่ครับ ผมก็รอไปรอไปจนถึงวันกำหนดตัดลง เดินไปดูผักผักบุ้งก็ยังไม่ออกยอดก็ยอดยังก็ยัง แจ้แจ้กันเอ่อกันแกลนอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็สังเกตแต่ก็อดสังเกตที่ที่ยอดของผักบุ้งไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นยอดสีเหลืองๆซีดๆนะครับ และ ดูกระด้างกระด้างนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดนะครับ ก็ ยัง ทิ้งไว้ตามปกตินะครับ แต่เพราะว่าเราทั้งใส่ปุ๋ยและ ฉีดยาไปแล้ว เราก็รอไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็รวมกันจากที่เราตัดมีดหนึ่งแล้วไปถึงมีดที่สองนะครับ ก็สองอาทิตย์ สองอาทิตย์แต่ก็ได้ผักแค่นิดเดียวนะครับ ก็ยังสังเกตอยู่ว่า เอ๊ะทำไมผักบุ้งของเรานั้นถึงได้ ตั้งแต่ปลูกมานะครับ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยที่ว่าทิ้งไว้สองอาทิตย์แล้วยังไม่มียอดตัดนะครับ ครับผมเองก็เลยมีความสงสัยก็ได้เดินลงดูผักบุ้งทั้งบ่อนะครับ ก็ระหว่างตัดเราก็ได้เห็นสังเกตดูผักบุ้งทั้งบ่อ เป็นยอดสีเหลืองๆนะครับ อ่อนๆสีเหลืองๆซีดๆนะครับ ครับ ก็เลยเด็ดใบไปเด็ดยอดของผักบุ้งไปสองสามยอดนะครับ ไปถามผู้รู้นะครับ ซึ่งเขาก็ได้แนะนำมาว่า ให้ใช้ เอ่อเป็นฮอร์โมนนะครับ เป็นฮอร์โมนตระกูลซิงค์ซึ่งซิงค์ตัวนี้ความจริงแล้วก็สามารถแก้ใบหยิกที่เกิดจากโดนแล้วเอ่อโดนกลิ่นของยากามาได้ด้วยนะครับ ซิงค์ก็เป็นเป็นยาเป็นฮอร์โมนที่เก่งมากนะครับ ผมก็ได้นำมาฉีดนะครับ ก็ฉีดไปไปตามปกติก็มีผสมเร่งรากและแตกแขนงไปด้วยนะครับ เพราะว่า ผักบุ้งเราฉีดยาไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้ใส่ ยาแมลงนะครับ ก็ใส่แค่ ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงแล้วก็ซิงค์นะครับ ก็ฉีดพ่นไปอย่างเปียกเลยนะครับ ก็สรุปได้ว่าหลังจากนั้น สองสาม วันนะครับ เราก็กลับมาสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใบยอดของผักบุ้งก็เลื้อยออกมาได้ไวมากนะครับ เพราะว่าได้ทั้งปุ๋ยทั้งยาเข้าไปแล้วนะครับ ผักบุ้งก็ออกยอดได้ไวมากแล้วก็เห็นผลในทัน ทันตาแล้วก็มารุ่นนี้นะครับ เมื่อสองวันก่อนนี้ผมได้ตัดเล็มผักมีดแรกไปนะครับ และก็ได้มีโอกาสลงไป เอ่อเดินดูนะครับ ก็เดินดูสังเกตดูว่าจะเป็นอีกหรือเปล่า ผลสรุปก็เริ่มจะมีนะครับ เพราะเลยเมื่อเช้านี้เจ๊ก็เลยได้ไปฉีดพ่นนะครับฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนง รวมทั้งซิงค์ตัวนี้ด้วยครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองใช้ดูบ้างนะครับ ผักบุ้งของเราอาจจะดี
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ